เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
แบบฝึกหัดท้ายบทแล้วนะครับสำหรับ ของเล่มม.2 เล่ม 2 ทั้งหมดเลยนะครับอันนี้แบบฝึกหัดท้ายบทสำหรับบทที่ 5 โอเค ข้อที่ 1 ครับจงแยกตัวประกอบของผู้นำต่อไปนี้มีทั้งหมดอยู่ 4 ข้อย่อย นะ4ข้อย่อย ก็เป็นการทบทวนมานะครับ เราจะแยกตัวประกอบมันยังไงดี ก็มีกระบวนการทำได้อยู่หลายอย่างนะครับจะจัดรูปกำลังสองก่อนใช้ผลต่างกำลังสองจะแยกโดยวิธีการเดาเลข ได้หมดทุกวิธีเลยนะครับลองดูก่อนนะ ข้อนี้ถ้าอยากจัดให้ดูง่ายสักหน่อยแล้วก็มองให้กลายเป็นหน้ากำลังสองเห็นไหมครับในวงเล็บตรงนี้มันเป็นกำลังสองสมบูรณ์พอดีละ พี่ทำช้าๆให้ดูก่อนดีกว่านะเพราะนั้นหน้าของเราคือ y ถูกไหมครับหน้ากำลังสองลบ2หน้าคือ y หลังของเราเป็นเลข10นะครับเพื่อคูณกันให้ได้ออกมากลายเป็นลบ 20y พอบวกด้วย10กำลังสองก็กลายเป็นกำลังสองสมบูรณ์พอดีเป๊ะเลยนะครับ ใส่วงเล็บซะหน่อย ก้อนหน้าก็คือเลข9นะครับยังไม่ทำอะไรกับมันก็ได้ ด้านหลังครับ441มันคืออะไรเอ่ยกำลังสองมันคือ21กำลังสองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นด้านหลังเนี่ยมันก็คือ 21y ก้อนด้านหน้าเนี่ยก้อนด้านหน้ามันจัดรูปได้กลายเป็นอะไรดีครับ จัดรูปได้กลายเป็น9คูณอยู่กับ y ลบ10ทั้งหมดกำลังสองนะครับอย่าลืมว่าหน้าคือ y เครื่องหมายดูพจน์กลางหลังก็คือเลข10นะครับ ลบอยู่กับ 21y ทั้งหมดกำลังสองนะครับ มันยังไม่สวยใช่ไหม เราอยากทำให้กลายเป็นผลต่างกำลังสองนะครับเพราะนั้นเลข9เลข9เราควรมองกลายเป็นเลข3กำลังสองดีนะ เพราะนั้นหน้าของเราก็คือกลายเป็น 3y ลบ30อย่าลืมนะครับเอา3กระจายเข้ามามีวงเล็บก็ต้องกระจายเข้ามากลายเป็น 3y 3กระจายเข้ามากลายเป็นลบ30หลังคือ 21y นะครับ เพราะนั้นจับลบกันก็กลายเป็น อะไรเอ่ย จะช้าก็ได้นะตัวอย่างแรกเองลบ30นะครับหน้าลบหลังลบอยู่กับ 21y นะครับ คูณอยู่กับวงเล็บของก้อนด้านหลัง ก็กลายเป็นหน้าบวกหลังหน้าคือ 3y ลบ30บวกหลังก็คือบวก 21y พี่ต้องเตือนตัวเองบ่อยๆนะครับว่าต้องช้าซะหน่อย <laughs> เดี๋ยวเผื่อบางคนตามไม่ทัน 3y ลบอยู่กับ 21y ก็กลายเป็นลบเท่าไหร่ครับลบ 18y ก้อนนี้มีลบ30ก้อนหลังนะครับบวกมากลายเป็น 24y กับลบ30นะครับ สามารถดึงออกมาได้สามารถดึงอะไรบางอย่างออกมาได้ใช่ไหมครับหรมของ18กับ30ก็คือ6นะครับหรม24กับ30ก็คือเลข6เพราะฉะนั้นพี่สามารถดึง6ออกมาได้สามารถดึง6ออกมาได้นะครับทั้ง2ก้อนเลย6คูณ6เป็น36นะครับ ก้อนนี้ก้อนแรก ก้อนแรกมันเป็นติดลบใช่ไหมพี่ก็ควรจะดึงลบออกมาด้วยนะครับเพราะนั้นก้อนแรกพี่ดึงลบ6ออกมา ลบ6คูณอะไรกลายเป็นลบ 18y ครับก็ออกมากลายเป็น 3y ลบ6คูณอะไรกลายเป็นลบ30ก็กลายเป็นบวก5นะครับ6เฉยๆดึงออกมาจากก้อนด้านหลังก็กลายเป็น 4y กับลบ5นั่นเองนะครับเพราะนั้นอันนี้ก็อยู่ในเทอมที่สมบูรณ์แบบเลย พี่เติมแนวคิดที่2สักหน่อยนะครับเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็คงไม่คิดอะไรเยอะทำแบบนี้ถูกไหมแนวคิดที่2ครับสำหรับข้อที่1นะ เราก็เจอแบบนี้เราก็กระจายเข้าไปเลยใช่ไหมครับดูแล้วมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายขนาดนั้น เจอวงเล็บนะครับเจอเครื่องหมายด้านหน้าก็คูณเข้าไปกระจายเข้าไป9คูณ y กำลัง2ก็กลายเป็น 9y กำลัง2นะครับ ลบอยู่กับ9คูณ20กลายเป็น180ใส่ y เข้ามาบวกอยู่กับ900นะครับลบอยู่กับ441 y กำลัง2 9ลบ441ออกมามีค่าเป็นเท่าไหร่ ติดลบ432ไหม นะครับน่าจะพอดีนะติดลบ432 y กำลัง2ลบ 180y บวก900ลอกมา มันทำได้หมดนะครับแหมพวกนี้คือจะทำวิธีไหนก็ได้นะครับทำให้สะดวกกับเราไว้ก่อนนะครับเอาที่เราสะดวกเลย ก้อนนี้ทำให้ง่ายนะโหมันดูก้อนใหญ่ใช่ไหมพี่ก็ควรจะดึงอะไรออกมาบางอย่างนะครับ เช่นพี่อาจจะดึง9ออกมาก่อนเพราะว่าก้อนนี้หาร9ลงตัวก้อนนี้หาร9ลงตัวก้อนนี้หาร9ลงตัว แต่ถ้าเกิดว่าเราไปดูหอรมอของมันนะหอรมอของมันมันก็จะมีค่าเป็น36นะครับ พี่ก็ควรจะดึงลบ36ออกมาเพื่อที่ทำให้สัมประสิทธิ์หน้า y กำลัง2เป็นค่าบวก36คูณอะไรได้กลายเป็น432ก็มี1ถูกไหม36คูณ1กลายเป็น36นะครับเหลือเศษ8ไม่ใช่เหลือ7 72ก็กลายเป็น 12y กำลัง2เลย ลบ36ดึงออกมาเป็นค่าบวกก่อน36คูณอะไรกลายเป็น180คูณ 5y นะครับดึงออกมาเหลือค่าติดลบนะครับ36คูณอะไรดี ก็ต้องคูณอยู่กับ25นะครับ แบบนี้ถูกไหม ทุกอย่างก็ง่ายหมดแล้วนะครับ เราก็ควรจะแยกออกมาได้นะมีการแยกกี่แบบบ้างอาจจะแยกเป็น y y โอ้ยขอโทษทีอาจจะแยกเป็น y 12y อาจจะแยกเป็น 26 หรือ 43 นะครับก็ขึ้นอยู่กับกระบวนการ ซึ่งสุดท้ายลองผิดลองถูกมานะครับเราก็ควรจะรู้ว่ามันควรจะแยกเป็น 4y กับ 4y ด้านหลังก็แยกเป็น 5 กับลบ5นะครับ ก็ต้องเป็นบวก 5 กับลบ5นะครับเพราะอะไรเพราะว่าพี่แอบมองข้างบนใช่ไหม ไม่ใช่นะเพราะว่าจริงๆก้อนนี้ก็ต้องสามารถแยกเองเป็นนะครับ กลายเป็น 20y ลบอยู่กับ 15y ก็กลายเป็นบวก 5y เป๊ะนะครับหลัง5คูณลบ5กลายเป็นลบ25หน้าคูณกัน 12y กำลัง2ถูกต้อง นั้นอันนี้ก็เป็นรูปแบบแนวคิดที่2นะครับทำได้เหมือนกัน ลุยต่อไปนะครับ ลุยต่อ ข้อที่2ครับ มันก็เหมือนกันนะ จะทำให้อยู่ในรูปของหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองก็ได้นะครับ ก้อนนี้พี่ทำก้อนด้านหน้าก่อน 4t กำลังสองก็มองให้กลายเป็น4มองให้กลายเป็น 2t ทั้งหมดยกกำลังสอง มีลบ 12t ก็คือลบ2หน้าหลังลบ2คูณหน้าคือ 2t หลังคืออะไรเอ่ย บวกหลังกำลังสองก่อนก็บวกด้วย3กำลังสองใช่ไหมครับเพราะนั้นหลังก็น่าจะเป็นเลข3ก็ตรวจซะหน่อย2คูณ 2t คูณ3กลายเป็น 12t เป๊ะไหมครับเป๊ะเลย เพราะฉะนั้นก้อนแรกก็สามารถจัดรูปกำลังสองสมบูรณ์ได้นะครับก้อนหลังพี่ก็ใส่มา 5t บวก1กำลังสองเพราะฉะนั้นก้อนแรกก็กลายเป็นอะไรดีครับกลายเป็น 2t ลบ3ทั้งหมดกำลังสอง ก้อนหลังมองให้กลายเป็น 5t บวก1ทั้งหมดกำลังสองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มีหน้าเรามีหลังเรียบร้อยใช่ไหมครับก็กลายเป็นหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง 2t ลบ3ก้อน1นะครับ 2t ลบ3ก้อน1นะครับก็ใส่ลบใส่บวกไป กลายเป็นลบอยู่กับ 5t บวก1กับ 5t บวก1นะครับ เพราะฉะนั้นหน้าลบหลังหน้าบวกหลังอย่าลืมนะครับวงเล็บก็ต้องกระจายเข้ามา กลายเป็นลบ 3t กระจายเข้ามาลบ3ลบด้วย1ก็กลายเป็นลบ4นะครับกระจายเข้ามากลายเป็น 7t นะครับกระจายบวกเข้ามากลายเป็นลบ2ซึ่งสามารถดึงลบออกมาได้อีกนะกลายเป็นลบของ 3t บวก4นะครับคูณอยู่กับ 7t ลบ2เป็นต้น นี่ก็จะอยู่ในรูปที่สบายใจนะดูแล้วสวยงาม <laughs> หรือบางคนไม่ทำแบบนี้เหมือนเดิมนะครับเราก็พยายามให้ได้แนวคิดครบๆ มันก็ฝึกได้หลายอย่างนะโจทย์แต่ละข้อเนี่ย ถ้าเกิดบางคนอยากกระจายก่อนนะครับแนวคิดที่2ว่ามา พี่ครับผมไม่ถนัดแยกตัวประกอบเลยไม่ได้นะจริงๆไม่ถนัดไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่าในกรณีที่เราอยากทำแบบอื่นเช่น เราอยากจะทำให้กระจายออกมาก่อนหน้าบวกหลังกำลังสองผมรู้สูตรใช่ไหม มันคือหน้ากำลังสองมันคือ 25t กำลังสองนะครับ อย่าลืมนะครับหน้ากำลังสองเนี่ย มันคือ 5t ทั้งหมดกำลังสองกระจายเข้ามาต้องมี25นะไม่ใช่5เฉยๆนะ บวก2หน้าหลังครับบวก2คูณ 5t บวก1ก็กลาย2คูณ 5t คูณ1ก็กลายเป็นบวก 10t บวกหลังกำลังสองก็คือบวกด้วย1กำลังสองกลายเป็นเลข1ลบกระจายเข้ามาครับลบกระจายเข้ามา4ลบ25กลายเป็นลบเท่าไหร่ ลบ21นะครับลบ21 t กำลัง2ลบ12ลบด้วย10ก็กลายเป็นลบ22 t 9ลบ1กลายเป็นบวก8นะครับ ดึงอะไรออกมาได้ มีอะไรเป็นตัวร่วมครับไม่มีเลยก็ดึงลบออกมาเฉยๆ21 t กำลัง2บวก22 t นะครับจาก8ก็กลายเป็นลบ8แยก factor ซะหน่อยนะครับอาจจะแยกเป็นอะไร1 21 3 7ดูจากสภาพข้างบนแล้วน่าจะแยกเป็น 3t กับ 4t นะครับ และก็น่าจะเป็นบวก4กับลบ2นั่นเองนะครับ เอาวันนั้นก้อนแรก 3t คูณ 4t กลายเป็น 21t กำลัง2เป๊ะ เอ้ย อันนี้เป็น7สิขอโทษที เป็น 7t นะ คูณกันกลายเป็น 21t กำลัง2เป๊ะถูกไหม28ลบ6กลายเป็น22 4คูณลบ2กลายเป็นลบ8นะครับเพราะนั้นคำตอบก็คืออยู่ในรูปนี้นะครับสมบูรณ์ นั้น2วิธีเนี่ยนะครับในแต่ละข้อมันก็ฝึกกันคนละแบบอันนึงฝึกการแยกก่อนถูกไหมฝึกการมองเป็นกำลังสองสมบูรณ์แยกโดยการใช้ผลต่างกำลังสองอีกอันนึงฝึกการใช้ กำลังสองสมบูรณ์กระจายเข้าไปฝึก การอะไรดึงจัดรูปดึงตัวร่วมนะครับ อะไรประมาณนั้นนะครับก็ว่าไป ตัวอย่างที่3ตัวอย่างที่4หลักการเดิมหลักการเดิม เจอแบบนี้ทำได้2อย่างเลยใช่ไหมก็คือจะมองกำลังสองสมบูรณ์ก่อนก็ได้ เขาอุตส่าห์จัดวงเล็บมาให้นะ <laughs> ถ้าแบบช้าๆนะครับ 2m นะครับกำลัง2ลบอยู่กับ2หน้าหน้าคือ 2m นะครับคูณ9ถูกไหมบวกอยู่กับ9กำลัง2นะครับลบอยู่กับด้านหลังด้านหลังก็มองให้กลายเป็น 4m ทั้งหมดกำลัง2ก่อนก้อนหนึ่งบวก2หน้าหลัง2คูณ 4m คูณ7นะครับแล้วก็บวกด้วย7กำลัง2พอดี ทุกอย่างเป๊ะหมดเลยนะครับ เข้ารูปกำลังสองสมบูรณ์นะครับก็กลายเป็น 2m เครื่องหมายตรงกลางเป็นเครื่องหมายลบหลังคือเลข9ลบอยู่กับหน้าหน้าคือ 4m นะครับหลังคือ7นะครับเครื่องหมายตรงกลางเป็นเครื่องหมายบวก กำลังสอง เข้ารูปแบบหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังใช่ไหมครับเพราะเป็นผลต่างกำลังสอง หน้าคืออะไรหน้าคือ 2m ลบ9หลังคือ 4m บวก7หน้าลบหลังก็กลายเป็นอะไรดีครับกลายเป็นลบ 2m อย่าลืมนะครับลบต้องกระจายเข้าไปลบ9ลบ7ก็กลายเป็นลบ16นะครับคูณอยู่กับก้อนหน้าเป็น 6m นะครับลบ9บวก7กลายเป็นลบ2มีตัวร่วมถูกไหมมีเลข2เป็นตัวร่วมนะครับทั้ง2ก้อนเลย มีลบนะครับก็ดึงลบ4ออกมา ก้อนแรกพี่ดึงลบ2ออกมาเหลือกลายเป็น m เหลือกลายเป็นบวก8ก้อนหลังดึง2ออกมาเฉยๆกลายเป็น 3m ลบ1 happy ยังครับ เรียบร้อยสวยงาม อีกวิธีหนึ่งเราก็ทำให้ครบๆแล้วกันนะมีแค่4ข้อเองดูแนวคิดที่2เหมือนกันนะครับ3คูณเอ้ยขอโทษทีไม่มีเลข3ข้างหน้า 4m กำลัง2ลบ 36m บวก81นะครับลบอยู่กับ 16m กำลัง2บวก 56m บวก49นะครับ ก็สามารถจัดรูปอะไรดีเอาลบกระจายเข้าไปลบกระจายเข้าไปกระจายเข้าไปนะครับ4ลบ16กลายเป็นลบ14นะครับ m กำลัง2ลบ36ลบ56กลายเป็นเลขยากละ80 96 92นะครับลบ 92m 81ลบ49กลายเป็น เท่าไหร่เอ่ย32ไหมนะบวก32มี4เป็นตัวร่วมทุกก้อนไหมครับไม่ใช่ใช่ไหมนะ ใช่สิเพราะว่ามันข้างบนต้องใช่เพราะฉะนั้นก้อนแรกพี่เขียนผิดใช่ไหมครับ พี่เขียนผิดบ่อยนะเพราะว่า <laughs> คิดเลขเนี่ย <laughs> พลาดนิดหน่อยไม่เป็นไรก้อนนี้4ลบ16กลายเป็นลบ12นะครับขอโทษทีนะ พี่ดึงลบ4ออกมานะครับเหลือกลายเป็น 3m กำลัง2ดึงออกมากลายเป็นค่าบวกใช่ไหมครับบวกเท่าไหร่บวก23นะครับบวกอยู่กับ 23m แล้วก็ลบ8ก็เห็นชัดนะ3คูณ8เป็น24แล้วก็ตรงกลางน่าจะมีเลข1รวมกันกลายเป็น23ได้ลงตัวเป๊ะเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็นลบ4คูณอยู่กับ 3m นะครับ กับ m มี8กับ มี8กับมี1ใช่ไหมครับ ซึ่ง เราอยากให้เป็นค่าบวกก็ต้องเป็นบวกตรงนี้เพราะ8คูณ3กลายเป็น24ลบ1ก็กลายเป็น23พอดีนะครับและอันนี้ก็คือสมบูรณ์ตรงเป๊ะนะครับ ข้อ4นะครับ ข้อ4จริงๆเนี่ย คิดว่าไม่ต้องกระจายเนาะ ดูกระจายแล้วน่าจะใช้พลัง หืดหอบมาก <laughs> พี่ว่าเราน่าจะสามารถทำโดยที่ไม่ต้องกระจายใดๆนะ ลองดูก่อนนะ อันนี้มันเข้าฟอร์มหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเรียบร้อยใช่ไหมครับหน้าคือ n กำลังสองบวก 3n บวก1หลังคือเลข1ใช่ไหมครับ ลบกันก็ตั้งวงเล็บไว้ไปลุยหน้าคือ n กำลังสองบวก 3n บวก1หน้าคือ n กำลังสองบวก 3n บวก1 ลบ1บวก1นะครับ งั้นวงเล็บแรกเนี่ย ก็กลายเป็น n กำลัง2บวกด้วย 3n นะครับวงเล็บหลังกลายเป็น n กำลัง2บวก 3n บวก2ถูกต้องเก่งมากครับ วงเล็บแรกเนี่ยมี n เป็นตัวร่วมใช่ไหมก็ดึง n ออกมากลายเป็น n บวก3วงเล็บที่2แยก factor กลายเป็น n บวก1กับ n บวก2นะครับเพราะนั้นก็ตอบได้เลย พี่ไม่สอนอีกวิธีหนึ่งแล้วกันนะไม่งั้นเดี๋ยว เราอาจจะยังไม่แม่นพอนะครับที่จะเรียน เอาประมาณนี้ไปก่อนนะครับประมาณนี้ก็ถือว่าน่าจะทำข้อสอบได้ละ ทบทวนอีกทีหนึ่งนะครับเรามี โจทย์อยู่4ข้อในแบบฝึกหัดที่1นะครับ แบบฝึกหัดท้ายบทข้อที่1แยกตัวประกอบเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ในเทอมของอะไร กำลังสองสมบูรณ์นะครับในวงเล็บให้เรียบร้อยแล้วแล้วเราก็พยายามจัดกำลังสอง ให้กลายเป็น ผลต่างกำลังสองนะครับใช้สูตรหน้าลบหลังหน้าบวกหลังแค่นั้นเอง หลักการแทบจะเหมือนกับที่เคยเรียนไปทุกอย่างเลยนะครับก้อนแรกก็กลายเป็น y ลบ10กำลังสองใช่ไหมครับมองเลข9กลายเป็น3กำลังสองเอา3กระจายเข้าไปกลายเป็น 3y ลบ30ทั้งหมดกำลังสองมอง4 4 1ให้กลายเป็น21กำลังสองนะครับ แล้วเราก็หน้าลบหลังหน้าบวกหลังกระจายเข้าไปนะครับ24นะครับลบ30ลบ18ลบ30อะไรก็ว่าไปดึงตัวร่วมออกมาให้เรียบร้อยนะครับพจน์แรกดึงลบ6พจน์หลังดึง6ออกมา ข้อ2เห็นไหมครับเราก็มองก้อนแรกให้กลายเป็น 2t ลบ3ทั้งหมดกำลัง2นะครับ ลบด้วย 5t บวก1ทั้งหมดกำลัง2หน้าลบหลังหน้าบวกหลังจุดที่ระวังต้องพลาดคือจุดนี้นะครับอย่าลืมว่าเราต้องเอาลบกระจายเข้าไปกลายเป็น ลบ 3t แล้วก็ลบ4นะครับ ก้อนนี้รวมกันบวกกันกลายเป็น 7t แล้วก็ลบ2นะครับดึงลบออกมาสักหน่อยก็สวยงาม ส่วนข้อ3ข้อ4นะครับเราก็มองเหมือนกันก้อนนี้ บวก9ทั้งหมดกำลังขอโทษทีเป็น 2m ลบนะครับเพราะเครื่องหมายตรงกลางเป็นเครื่องหมายลบ 2m ลบ9ทั้งหมดกำลัง2ลบอยู่กับ 4m บวก7ทั้งหมดกำลัง2นะครับหน้าลบหลังหน้าบวกหลังกลายเป็นลบ 2m ลบ16นะคูณอยู่กับ 6m เท่าไหร่ลบ2ถูกต้องนะครับ แล้วก็ดึง2ออกมาดึงลบ2ออกมานะครับออกมากลายเป็นลบ4กลายเป็น m บวก8 3m ลบ1ถูกต้องอันนี้ก็ใช้หน้าลบหลังหน้าบวกหลังธรรมดานะครับแล้วแต่ละวงเล็บก็แยกต่อได้อีกนิดนึงนะครับก็แยกให้สมบูรณ์เลยนะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับ แบบฝึกหัดที่1ข้อที่1
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
เข้าใจ เพราะเปิดใจเรียนรู้ค่ะ
ผสมกัน